สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี อันนี้พามาดู ประเพณี เก่าแก่ ดั้งเดิม โบราณโบราณ ถิ่นฐาน ไทโซ่ อนุรักษ์วัฒนธรรมแบบโบราณโบราณพี่น้อง ดูบ้าน เป็นสถานที่จัดงานพี่น้อง เอฟ ซี สถานที่จัดงานประเพณีไทโซ่ล้ำลึก หญ้าแฝกมุงคา ประเพณีดั้งเดิม อนุรักษ์ เพิ่นอนุรักษ์สืบสานตำนาน หมู่บ้านไทโซ่พี่น้อง หลังคา อันนี้หลังคาแบบโบราณ หลังคาไม้ บ้านพื้น ยกไม่สูง อันนี้ราคาไม้พี่น้อง ราคาไม้ อันนี้ หญ้าคาหญ้าแฝก ทำหลายแบบเป็นตัวอย่าง อันนี้ ใบตองใบตองสาด ทำเป็นฝาแอบตองแบบนี้ มีหลายรูปแบบ ทำให้ลูกหลานไทโซ่ล้ำลึก อันนี้ มุงหญ้าคา มุงฟางหญ้าแฝก ข้างบนทั้งขสี ทำหลายแบบเนาะ แบบดั้งเดิม สมัยแต่ก่อน คนโบราณนะ ชีวิตเรียบง่ายนะพี่น้องนะ แต่ก่อน เรียบง่ายไม่มีหนี้มีสิน ทำไร่ทำสวนทำนา หากินของป่า หาเผือกหามัน หน้าฝนก็หาเห็ดหาปูหาปลาพี่น้อง ชีวิตคนไทย โบราณดั้งเดิม การแต่งกาย มาเยี่ยมชม สถานที่จัดงาน ไทโส้ล้ำลึกอำเภอกุสุมาน จังหวัดสกลนคร มีประจำทุกปีนะ ถ่ายมาให้ดูนะ บ้านไม่สูงนะพี่น้องยกพื้น ตัวนี้ยกสูงหน่อย บ่งบอกถึง ความมีฐานะนะ แบบนี้ อยู่ข้างล่างได้จอดรถ กินข้าวอะไรข้างล่างได้หมด นอนข้างบน ฝาไม้กระดาน ทันสมัยหน่อยรุ่นนี้นะคนมีฐานะหน่อยช่างกระสี ต่อไปก็ไผ่หญ้า ต่อไปก็มุงหลังคาด้วยไม้ แปลก หลายแบบหลายสไตล์ สะท้อนเห็น ความเป็นอยู่สมัยโบราณโบราณพี่น้อง อ่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ คลิปหน้าดูกันใหม่ มีอะไรก็ถ่ายมาให้ดูให้ชมมาฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ